วิ่งจับปิดเด้อ สวัสดี สหายสหายที่ร้อนคนด้วยนะครับ พบผม พบผม พบผมร้อนมาหยุดในรายการร้อนมาหยุดวันนี้ไม่ทำประวัตินะจะเล่นเกมพีแฮนนะครับผม อีเมลเฮียอีเมล ไอ้สัตว์ แมวกวนนะครับผม อิด อิดอิด ให้ก็นางอีภาคสองออกไปเลยเนาะออกกันแล้ว แล้วก็เล่นกันเลยไป โอ้โห เข้ามาแล้วผมโอ้โห ไอ้ขี้ไอ้สัตว์ไอ้ภาพนี้มันเป็นใครโอ้ในภาพนี้นะผมก็เป็น ก็เป็นอะไรวะเห็นไว้นะผมอยู่ในหนังเลยเพราะว่าผมสนใจ ซ่อนได้ เจ๋ง เราจะพาไปดูหน้าผีนะผมมันเป็นยังไง ผมบอกเลย ไอ้หน้า เปิดดูมีอะไรบ้าง มีด อะไรแล้วนะผม มีดนี่ก็เอา เออ เฮ้ย มีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลกๆไอ้สีแดง เอาเอาค่ะเอาค่ะอ่ะไอ้ เออ ไอ้สัตว์ เอาใหม่นะผมอ่ะ อ้าวเกิดกูเกิดที่นี่อีกสัตว์เด้ ไอ้สัตว์เอ้ยภาพโคตรล้นมากไอ้สัตว์ภาพโคตรเอ้ย นี่ดิ โอ้ลิงกูซา โอ้ยใครกลัวเลยนี่ มอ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  ไอสัตว์เอ้ยกูให้คู่หมอมเลยวะ ไปฮีไว้ ไอ้ผีเหี้ย มันอยู่ที่ไหนมาดิ โอ้ยล็อกมาอีก ปิดปิดปิด โอ้กึ่งรถครับเออซื้อกันด้วยไปข้างเลยซื้อกันด้วยไอสัตว์เลยกูหาเสียงมันเลยนี่ อันนี้มา อันนี้เป็นบูซายันใช่ไหม ก็ดูนะฮะ อยู่ที่ไหน มันมาแล้ว มันมาแล้วมันอยู่ที่ไหนไอ้ผี ไอ้ผีแล้วไอ้ผีกันเออเออ ขึ้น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 อ่ะ อ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ซ่อนซ่อนซ่อนอุ้ยไอสัตว์เลยโอ้โหเจอผีสุดๆเลย รายการล้มอยู่นี่เกี่ยวกับผีด้วยผม โอ้โห ผมเล่นผ่านนะผมเล่นแบบชิวๆ กับเกมผีนี่ หมอนได้อีกไอสัตว์เลย ทำยังไง คุณหมอครับเฮ้ยคุณหมอครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เออทำยังไงวะ ก็ไปหากล่องนะผม โอ้ผมกบเอง กบเลือดหลาม เอานี่กุญแจ ฮัลโหลห้องไอดินครับผม โอ้โห ผู้สร้างเกมนี้โคตรหลอนเลย อ้าว โหห้องนี้เสย ไอสัตว์ หาอ้องหาอาหารบางอย่างให้มันจับหนูไอสัตว์ เอาไปมุมได้ไหม โคตรอุบาทเลย ข้างต้องหากุญแจ มันมาแล้วครับผม มันมาแล้ว โอ้โห คุณหมอครับ ไอ้เชี่ยคุณหมอไม่ได้เลยสัตว์เอ้ย มาแล้ว อ่ะอ่ะเออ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  ข้าเหี้ยปะข่อยไอ้สัตว์